ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ได้จัดพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยมีนายวินยูอังคณารักษ์ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำภาพพระกฐินพระราชทานมาถวายณอุโบสถวัด ซึ่งขณะนั้นสมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโนเป็นเจ้าอาวาส และมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษาอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รูปจากนั้นได้มอบกระป๋องออมสินพร้อมเงินก้นถุงให้แก่อาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดสระเกศเพื่อนำไปมอบแก่เด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ใบ สำหรับวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาก่อนได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงในรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์